สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์นะคะดีๆนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของแบรนด์แม่มดค่ะ คือแม่มดคอฟฟี่ค่ะ วันนี้มีคุณตานะคะ ทานนะคะ ผลิตภัณฑ์ของกาแฟแม่มดแล้วสุขภาพดีขึ้น เดี๋ยววันนี้จะมาถามคุณตากันว่าคุณตาก่อนที่จะทานกาแฟนะคะ คุณตามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง แล้วทานแล้วนะคะ คุณตาสุขภาพดีขึ้นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปฟังคุณตากันค่ะอ่าคุณตาคุณตามีโรคประจำตัวอะไรคะ
โรคประจำตัวจริงๆก็ความดันเบาหวานไขมันนี่แหละประจำแล้วตอนนี้คุณหมอบอกว่าจะมีโรคหัวใจเข้ามาอีก
ค่ะ
เพราะว่าช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ล้มบนบ้านมันวูบล้มบนบ้านแล้วก็หัวฟาดพื้น ก็สลบไปลูกก็นำส่งโรงพยาบาล ก็เข้าห้อง ไอ ซี ยู ก็ไปอยู่โรงพยาบาล สามสี่ วัน ก็พอการดีขึ้นหมอก็ให้กลับบ้าน เอ่อ มันเกี่ยวกับความดันเนี่ยสำคัญที่สุดทีนี้ พอกลับมาบ้านแล้วก็มาดูแลสุขภาพแล้วหลานเขา เอ่อซื้อสมุนไพรตัวเนี้ยมาให้ลองกินดูแต่ปกติตาเขากินกาแฟทุกวันอยู่แล้วล่ะ แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าเนี่ยเขาโฆษณาว่าแก้ความดันเบาหวานอะไรเขาเขาก็โฆษณาของเขาเนาะ ก็ซื้อกินประจำแต่ว่ามันก็ไม่หาย แต่พอมาลองกินอันนี้ดูตอนช่วงที่เป็นความดันที่ไปหาหมอเนี่ย ปกติไปหาหมอก็จะต้องไปวัดความดันก่อนที่จะไปซักประวัติก็ สี่ครั้งห้าครั้งกว่ามันจะเอ่อเข้าที่กว่ามันจะปกตินะ
ความดันตาเท่าไหร่ความดันสูงเท่าไหร่จ้าตา
ความดันสูงตลอด ความดันสูงตอนที่ไปเนี่ยมันจะร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบตลอด
อ่า
ร้อยเจ็ดสิบเก้าสิบร้อยอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ ไปสองครั้งหลังนี่ ครั้งเดียวผ่านครั้งเดียวผ่านเลยร้อยร้อยยี่สิบ
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ตาทานกาแฟใช่ไหมคะอ๋อ
ตั้งแต่ทานตัวเนี้ย ใช่พอทานตัวนี้เรามาดู ร่างกายตัวเองแล้วการที่ไปพบแพทย์แล้วความดันเราเป็นยังไงมันปกติตลอดทุกเที่ยวไปเที่ยวไหนก็ทีเดียวผ่านทีเดียวผ่านได้ซักประวัติเร็วไม่ต้องรอนาน
ใช่ไหมคะ
ก็แล้วก็ตาก็เป็นโรคเกาต์ด้วยกินไก่ก็ไม่ได้มาตั้งสิบกว่าปี พอกินอันนี้ดูเขาว่ายาตัวนี้เขาเออสมุนไพรตัวนี้เขาบอกว่าเป็นโรคเกาต์ ไม่ต้องงดอาหารคืออาหารที่เราเคยกินก็กินได้ก็เลยลองดูว่า ว่ามันจะปวดเหมือนกับแต่ก่อนไหมแต่ก่อนนี่แตะไม่ได้เลยพอแตะกินปุ๊บ ปวดต้องเข้าโรงพยาบาลหมอฉีดยาตลอดถ้าไม่ไปโรงพยาบาลก็ฉีดตามคลินิกตลอดแต่ทีนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ปวดหลานมันเข้าเซเว่นไอ้พาไปกินไอ้ไก่ เค เอฟ ซี บ่อยตลอดเลยก็กินมาตลอดทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่ขนมจีนอะไรพวกนี้กินตลอดผักยอดเขียวก็ไปเก็บมาจิ้มน้ำพริกอะไรก็กินทุกวัน ก็ไม่เป็นอะไรก็รู้สึกว่า เออ ดีมันดีเนี่ยว่ะก็เลยสั่งให้หลานเอามาให้อีกมันหมดพอดี
หมดพอดี
<laughs> ก็เลย ก็อยากแนะนำเพื่อนๆ คนไหนที่เป็นเหมือนกับตาเนี่ย เป็นโรคเหมือนกับตาเนี่ย ก็ลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาดู
ค่ะ
แต่ตาบอกตาก็ขอบอกว่า คงเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละที่ช่วยเหลือตาอยู่ทุกวันเนี่ย ที่ทำให้ตากินอาหารที่ตาเคยชอบได้ พวกหน่อไม้พวกไก่แต่ก่อนนี่ชอบมากๆอืม
มีความสุขขึ้น
มีความสุขขึ้น
ใช้ชีวิต ประจำวันแบบว่า happy
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ วันนี้นะคะคุณตานะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณตาก็ได้ทานนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ กาแฟนะคะ แม่มดคอฟฟี่ตัวนี้ค่ะนะคะทำให้คุณตาอ่าเป็นความดันสูง ตอนนี้ความดันปกตินะคะ แล้วก็เป็นเกาต์ตอนนี้กินอะไรแสลงก็คือไม่ปวดแล้ว แล้วก็สุขภาพดีขึ้น นอนก็หลับสบายนะคะ
ใช่
เจ็บหน้าอกเมื่อก่อนที่เคยเจ็บก็ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บ
ตอนนี้นี่เลยค่ะ อยากแนะนำนะคะ กาแฟแม่มดคอฟฟี่ค่ะ ลองไปหาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ดื่มหรือตัวของเราเองที่มีโรคประจำตัว ไปหาดื่มกันนะคะ ทุกคนนะคะ บอกเลยว่าดีจริงๆค่ะ อยากบอกต่ออ่าวันนี้ขอขอบคุณคุณตามากนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณตาที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะคะ
สวัสดีจ้า
ดีๆนะคะ จากการดื่มกาแฟนะคะ แม่มดคอฟฟี่ในวันนี้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณตามากค่ะ